สวัสดีจ้า สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า สวัสดียามยายบ่ายจ้าพี่น้องค่ะ สายได้หลายบ่เห็ดนะ สบายดีนะคะ จะต้องให้ ฮะ อ่ะ สบายดี
สบายดีป้าลุง สบายป้าลุง
สายเห็ดนะ มันไปเก็บเห็ดเฟืองมาพี่น้อง สิไปแกงใส่กับเห็ดเผาะจ้า คือมีหน่อยแท้บ่หลายบ่
มันเบิดเลย
เออ มันเบิดเลย บรรยากาศอยู่นาพี่น้อง สวนนี่กะสิถางปลูกมัน มีแต่ปลูกกับปลูกพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านนอกบ้านนา คันบ่ดุก็บ่ได้เงินใช้นะคะ นี่คือสวน เฮาสิปลูกมันสำปะหลัง นี่ค่ะ ปีที่แล้วปลูกบักถั่ว ปลูกข้าวโพดเต็ม ปีนี้บ่ได้ปลูกฮอดข้าวโพด บ่มีเวลาก็สิกลายเป็นปลูกมันสำปะหลังแล้วพี่น้อง พอได้ขาย เถียงนาพาสุข อันนี้ก็สิปลูกผักปลูกพริก
จับได้แล้ว
เตเห็ดเฟือง
เต้เห็นเบิดเห็ดนะ เขาเห็นแต่ดอกเดียว
จ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะก็ได้น้อยเดียว พอได้แกงอยู่ดอก พอได้ซดเนาะ ผู้ละคำสองคำก็ว่าไป
แซ่บๆ เนี่ย
นี่จ้ะพี่น้อง
บาย
สบายดีป้าลุง
ก็กำลังสิแกงเห็ดเผาะนะครับพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สบายดีเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องครับ แกงเห็ดเผาะ มันมีแต่เห็ดเผาะดอกพี่น้องเอ้ย มีเห็ดอันนี้นำ เห็ดเฟือง เฟืองน้องตีไปเก็บมา เก็บมาสติ
เก็บในหั่นเถาพลอย
งานเฟืองเพิ่น เฟืองเพิ่นหลายไปเลยออกพี่น้อง แต่ว่าเฟืองฟางของเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ได้เอาไปใส่เด้ มันเลยออก แต่ว่าฟางของเฮานั่น อ้ายเพิ่นเอาไปอัดก้อนแล้วก็ไว้อยู่ฮ้านฟาง มันเลยบ่มีฟาง คันมีฟางก็สิออกคือกันแหละพี่น้อง เพราะว่ามันฝนดีปีนี้นะ บ่จำเป็นต้องมีเชื้อเห็ด บ่จำเป็นต้องมีหยัง ขอแค่ฟางเน่าก็ออกเลยเห็ดนะพี่น้องจ้า เราสิแกงเห็ดกินเที่ยง แต่ก็บ่เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ายแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างยากเวียก แล่นซ้ายแล่นขวาแล้วบ่ได้อยู่ ก็เลย กินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้าก็จนเที่ยง กินข้าวเที่ยงก็จนบ่าย ครอบครัวนาง เพราะยากนำเวียก นางก็สิแกงใส่มะอึนะคะ แกงเห็ดใส่มะอึแซ่บๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ถ่ายหม้อเดือดก่อนจะสิปรุง มื้อนี้กะสิได้ใส่หมากอึ นางอยากกินหมากอึ ก็เลยใส่หมากอึในจุดแล้วแกงเห็ดใส่หมากอึ เมื่อวานนี้แกงหน่อไม้ใส่หมากอึแซ่บแซ่บ ปีนี้ฮอดบ่ได้ปลูกหมากอึพี่น้องเอ้ย ไปปลูกในมันก็บ่ค่อยมี ปีที่แล้วดันหมากอึนางน่ะซ้ำสิกิน ปีนี้บ่ได้ปลูก เพราะว่าไปปลูกอยู่สวนที่จูดไฟหลายๆ แล้วก็แมลงไอ้ปีกเหลืองๆ นะพี่น้อง ปีกเหลืองๆ นะ กินเบิด ปลูกอยู่สวนเขาก็กินเบิด แต่ใส่มื้อนี้นะ อาบาลามันไปปากซองมาใส่เพิ่นซื้อมาให้อยู่ว่า ซื้อในหมากอึมาให้ แต่ว่าสิเอาในหมากอึสดแล้วไปนิบใหม่อีกรอบหนึ่ง ฝนมาอยู่พี่น้อง ขูดไว้อยู่แตงในหมากอึนะ ฮะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สิปลูกหมากอึ ปีที่แล้วนะหมากอึข้าวโพดนางปลูกหลาย แต่ปีนี้นางปลูกแต่แตงจริง แตงจริงกะโดนแมลงกินเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ สวนปีที่แล้วปลูกข้าวโพด ปีนี้ก็บ่ได้ปลูก เพราะว่าบ่ได้เอารถมาไถ ยังยากเวียกแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ เวียกหลายกว่าปีที่แล้วพี่น้อง แต่ว่าสิหว่านข้าวแล้วจั่งสิปลูกมันสำปะหลังลงนี่ ซะรถไถเฮาไถเองแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังลง เบิดนี่กะคันดูแลดีก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายพันอยู่ได้มันสำปะหลังก็ได้ ว่าปีนี้เน้นปลูกมันสำปะหลังค่ะ ข้างนี่ก็สิเป็นสวนนะคะ มื้อนี้เด็กๆก็สิได้นอนนาพี่น้อง นี่คือเถียงนาพาสุขของเฮาค่ะ เด็กๆก็สิได้พากันนอนนาคืนแรกมื้อนี้นะคะพี่น้อง สวน นี่ก็เป็นนา ก็ไกลจากบ้านก็ประมาณ 2 กิโลเมตรพี่น้อง ไกลจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตรจ้ะ นาท่งนี้ ส่วนไอ้ที่ปลูกมันสำปะหลังก็บ่ไกลจากบ้านปานใด เป็นแค่ริมบ้านริม จ้ะ หม้อกำลังเดือด เฮาก็สิใส่เครื่องปรุงนะคะ
ป้าลุงเขาก็ใส่รสดีเนาะ
ปกติเขาใส่บ่รสดี แม่แกงใส่รสดีปกติ บ่ใส่บ่ ไปเตะเป็นโซบแกงมาใส่ ใส่รสดี เพราะนางเฮ็ดกินนางมักใส่รสดีเนาะ อันนี้คือ
ปลาแดก แม่นบ่แม่
แม่น ปลาแดก ปลาแดกเขาเฮ็ดเอง เค็มบ่ ปลาแดกเขาเฮ็ดเองนะ แล้วก็ปลาแดกปรุงจักหน่อย ผสม
ก็เป็นกับนัวก็ใส่แล้ว
เดี๋ยว
แป้งนัวก็ใส่
แป้งนัวก็ใส่ ผงนัวลงไปค่ะ
มันจะมีรสเข้มข้นนะป้าลุง
แม่น สิใส่น้ำตาลจักหน่อย สูตรเฮาใส่น้ำตาลจักหน่อยนะคะ
อันนี้คือเป็น
แล้วแต่สิเป็นไปก็ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ย น้ำปลาบ่มีแล้ว มันกำลังผด
นี่คือ
ผักนี่
แป้งนัว ผักติ้ว
แม่นบ่
อันนี้คืออะไร
ผักติ้วลงไปค่ะพี่น้องค่ะ รอให้สุกก่อนแล้วเราค่อยจะปรุงนะคะ นี่พี่น้องเห็ดเผาะ มีเห็ดเผาะ โอ้ เห็ดหลายอย่างผสมกัน แซ่บคือเก่าละค่ะ
น้ำตาล
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ผดปอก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  เขาก็สิมีเตาใหม่เป็นเตาเล็กนะคะ เป็นเตาดังฟืน เตาเล็กพี่น้อง
อ่ะแม่ มันคือบ่ฮ้อนซะแม่
ยังบ่ฮ้อน ก็ฮ้อนแล้ว บ่ฮ้อนมาสิผด
หาว่าเตานี่แหละ
บ่ฮ้อนได้ได
ฮ้อน เห็นละ เห็นบ่น่ะ มันอยากแตก สีมันออกแล้วนะแม่
มันฮ้อนบ่ สีมันจังแตก จะไปจับได้มันดาดได้ เตาเล็ก หม้อกำลังผดปอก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  แกพี่น้อง แกงเห็ด โอ้ย มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง แกงเห็ดเผาะค่ะ ครั้งแรกให้กินแกงเห็ดเผาะ เพราะว่ากินตอนนั้นก็กินอยู่งานไอ้ขึ้นเฮือนใหม่บ้านอำมาลา แต่อันนี้เป็นเห็ดเผาะที่หามาเองเนาะ อันนั้นเป็นเห็ดเผาะซื้อ นี่ค่ะ แม่น้องตีไปหามาพี่น้อง ได้กินแกงเห็ดได้หลายค่ะ สุขุสุขคนนะคะ อีคิว พี่นาย พี่ต้นนะจ๊ะ พี่บอย พี่บอยเอ้ย ได้ใส่วัดสิมาลาว มาวันที่ 3 ก็วันที่ 2 ครับพี่น้อง พี่บอย มาวันที่ 2 ตอนเย็นวันที่ 2 ก็เป็นงานวันเกิดพอลล่าพอดีค่ะ มาปาร์ตี้นำกัน มาเล่นม่วนกินวันเกิดม่วนนำพอลล่า พี่บอย เพราะอำมาลาจะขึ้นไปฮับแล้ว พอลล่าไม่ได้ พอลล่าขึ้นไปฮับนำคันมาวันที่ 2 นะครับพี่น้อง นะพี่บอย มาเล่นวันเกิดพอลล่าอยู่บ้านพอลล่าคืนหนึ่ง จั่งไปบ้านอำมาลาอีกคืนหนึ่ง เพิ่นจะอยู่จักมื้อ 3 มื้อบ่เนาะ สุกแล้วก็จะได้ปรุงเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะกินปกติ
เป็นตากิน
ผมมีผักอีตู่นะคะ โอ้ มันค่อยสุกแล้วบ่เนาะ เปื่อยแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะยั่วๆ นี่ หากจะได้กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3 กินลมแล้วจังเย็น อยู่เทิงเถียงมันอยากฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ฮะ แม่เอาไข่ต้ม
โอ้ย ไข่ก็เอาไข่บักหลาได้มาใส่ล่ะ
บ่เอาไข่ต้ม
กิน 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 กินจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะค่ะ ยั่วๆ ค่ะพี่น้อง มา กินไหมอ่ะ
มาเลยจ้ะพี่น้อง
กินนำกัน
แซ่บๆ ผักจอยมัน มันจอย
แกงเห็ดใส่มะอึนะคะ แขกบ่ได้รับเชิญก็สิหลายแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ มา มา มากินข้าวนำกัน ยั่วๆ พี่น้อง แกงเห็ด
เด้อ
เออ ซิม ฝีมือนางแซ่บบักค่ะ ขาตั้งกล้องให้มันมาเหาะอยู่มื้อแลงแล้ว เขาจะมาให้ มื้อนี้เด็กๆ ก็สิได้นอนนานะคะ นอนนาก็เย็นเนาะ มันได้วิว ได้วิว วูบๆ นอนนาก็เย็นได้พี่น้อง
มื้อแลงไปเยืองเขียดบ่ล่ะ
ไปเยืองแมงอันนั้นนั่น
มันจะจี
บ่ แมงไอ้ก็
ขนอน
จีนาย นี่บ่บ้านเฮา โอ้ย เขาอำมาลาเป็นเยืองมาได้เทื่อละของ
นี่บ่บ้านเฮาเนาะ
จากบ้านเฮาบ่ค่อยมีคนยิงตั้งแต่ใดแล้ว เขาบ่เคยเยือง แต่บ้านของพุ่นเขาเยืองตลอด เฮาลองไปเยืองเบิ่งดู
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เขียดโม่
ไข่นามีแต่ตัวใหญ่
เนี่ย
เขียดโม่แม่ไข่
บ่
ไปเยืองมาเลย
เขียดแล้วก็ตั๊กแตน แล้วก็ลงยังตั๊กแตนนำ ยังเบิ่งแมงจีนายนำ ฝนตกเมื่อคืน ตั๊กแตนสิออกอยู่ดอก
มันจะจอยเอ้ยมาเด้อ
หาเบิ่งแมงจีนอกจีนาย จีนายก็เลิศนะ แซ่บ ขั่วแซ่บนะ
เอิ้นปลาลุงกิน
ทางบ้านไอ้ บ้านอำมาลามันหลาย เขานิยมเยืองแต่ใดแต่ไรมาแล้ว แต่เขาไปอยู่แต่เขาเยือง
เออ แมงจิ้งหรีดน่ะเนาะ
แต่บ้านเฮาบ่ค่อยเยือง ตัวดำๆ น่ะแม่ จีนายน่ะแม่
จีนายนา
ขั่วแซ่บนะ
ตัวใหญ่ๆ เหรอ
แม่น แมงจีนาย ก้อยบักม่วง ก้อยแจ่วบักม่วงหมากเดียวสิบ่ได้ญาติกันกินบ่คะ
มันไม่เข้านะ
มา มาพี่น้อง มา มา มาค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า คนเฮือนนั่นน่ะเป็นแม่ค้า เพิ่นเลยกินแต่ต้มมาม่า เพิ่นบอกเพิ่นเบื่อเฮ็ดแล้ว เฮือนเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเลยมักกินต้มมาม่า
ปูน
ปิดจักมื้อละร้านนะ
ปิดเดือนน่ะ
เป็นหยังคือปิดโดนแท้
ท่านตาไม่สบาย ไม่มีใครดูแล
อ๋อ
อยากขายอยู่ กำลังลูกค้ากำลังเติม
นี่แหละยามนี่แหละนี่
แม่น
เขาค้าเอาอยากนะ เขาเป็นบ่ได้ไปหากินนะ เขาแล่นไปซื้อ ยามนานี่กำลังลงไฮ่ลงนา ไถไฮ่ไถนานี่ โอเคครับพี่น้อง ก็สักสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ พี่บอยเอ้ย คันมากะพามาเด้อค่ะ มาวันที่ 2 นะคะ จะได้มาวันเกิดพอลล่าเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สบายดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ